สวัสดีเมื่อชาว StepGeek ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับนดุลและก็คุณแอดมินนั่นเองนะฮะ Hello it's me นะฮะวันนี้เรามาขายของกันตรงๆอีกแล้วเพราะว่าเรานั้นขายตรงๆนี่แหละฮะขายอ้อมมันไม่ดีเพราะอะไรฮะ
มันไกล
ครับผมต้องขายตรงๆนี่แหละครับ
เปลืองน้ำมันด้วย
ครับผมพวกคุณนี่ได้ skill การกุมภาษามาจากไหนครับ รายการเรามีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับอันนี้คือ Huawei Y หก II ฮะคุณแอดมิน
อ่าใช่
ทีเด็ดของวันนี้คือมันคือสีฟ้าฮะ
พาสเทลด้วย
โอ้โหพาสเซลด้วย วัสดุของเขานั้นนะฮะเป็นแบบเงาๆนะฮะไม่ใช่ด้านเพราะด้านด้านมีแต่หน้าเราเท่านั้นนี่ฮะสีมันสวยงามมากๆขอดูด้านหน้าครับคนอยากรู้ฟ้าแค่ไหนนี่อันนี้คือด้านหน้าสีขาวฮะด้านหลังเป็นสีฟ้าแบบพาสเทลดูดีเลยทีเดียวนะฮะตัวเครื่องรุ่นนี้ฮะคุณแอดมินราคาอยู่ที่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ถือว่าถูกมากๆนะครับแล้วต้องยอมรับว่าหัวเว่ยเองก็เป็นแบรนด์ที่ดังอ่ะแล้วก็เทียบเท่าได้สบายเท่านั้นไม่พอครับคุณแอดมินผมจะถือนี่ไว้ให้ครับคุณแอดมินช่วย
อ๋อ
เอาของมาให้เขาดูหน่อยละกันผมถือไว้อย่างนี้สีฟ้าของเราอ่ะผมถือไว้อย่างนี้
อุปกรณ์ในกล่อง แอะ
เคสก็ฟรี
เคส
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้เคสฟรี
ที่ชาร์จต้องได้อยู่แล้ว
ไม่น่าถามนะครับ
แต่มีหูฟังด้วย
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นไม่พอคุณแอดมินตัวนี้นั้นมีฟิล์มกันรอยติดมาแล้วด้วยโอ้โหมันมอทอมดอนะ
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยคุณเก่งว่ะคุณรู้ได้ไงเนี่ย
ต้องแปลด้วย
เออนะฮะในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้คุณมีสีใหม่มาให้เราได้ได้แบบเป็นเจ้าของกันนะสีฟ้าเนี่ยราคา
อืม
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมอยากบอกว่าจุดเด่นตัวนี้นะฮะเล่นเกมดีกล้องสวยผมอยากบอกคุณผู้ชมมากครับว่าข้างในก็เป็นสีฟ้าแดนแดนแดนนะฮะ
ได้
ข้างในก็เป็นสีฟ้า
อืม
ขอบนะฮะก็เป็นขอบฟ้า
ต้องกลายเป็นเขาที่พาไป
กลายไม่มีไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ
ไม่เล่น
ทำไมอ่ะคุณหักหน้าของการรายการแบบนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวโดนเก็บลิขสิทธิ์
โอเคเท่านั้นไม่พอฮะคุณแอมินนะฮะเรายังมีซิมการ์ดสองอันที่สามารถใส่ได้คู่กันแล้วมีอีกช่องหนึ่งไว้ใส่ memory card
ใช่
หลายๆคนต้องการอะไรแบบนี้
อืม
นะเพราะว่าไม่ต้องการไฮบริดผมจะบอกคุณแอดมินว่านอกจากข้างบนจะเป็นสีฟ้าแล้วข้างล่างก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะเรียกว่าฟ้าหมดเป็นที่มาของมือถือขอบฟ้าต้องกลายเป็นเขาที่พาไปนะครับรุ่นนี้มีข้อดีไงคุณแอดมินถือไว้ครับผมจะพรรณนาเล็กน้อยนะฮะก่อนที่เราจะไปในวันนี้รุ่นนี้กล้องหน้าเป็นเลนส์ wide ครับคุณแอดมินครับ
โอ้
ครับผมข้างหลังเป็นเลนส์ X นั่นเองครับ
X Y
ครับผมผมจะไม่เล่นละผมจะเลิกแล้ว
มาเป็นแกน
ผมว่าหมดความน่าเชื่อถือตอนนี้แหละกล้องหน้าเป็นเลนส์ wide ฮะกล้องหลังเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยไม่ใช่ใช้ได้ดิต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะตัวนี้มันเคยเปิดตัวที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนะมินครับวันนี้อยู่ที่
อืม
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองก็ถือว่าไม่แพงราคานี้ซื้อได้จับต้องได้ครับรอมสิบหกแรมสองครับผมแบตเตอรี่อยู่ในเกณฑ์กลางๆเล่นเกมได้ดีในระดับที่น่าพอใจสำหรับ ห้าพัน บาทอย่างแน่นอนนะฮะมันคือเหมือนหัวเว่ย พี แปด Lite เหมือน Huawei พี แปด Lite ที่พัฒนากล้อง
อ่า
อ่ารุ่นนี้ขายดีครับ แล้วก็เกมก็ลื่นเลยทีเดียวนะฮะ ก็สำหรับใครสนใจรุ่นนี้นะฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบอร์อยู่ทางซ้ายมือของจอคุณแล้ว และนี่คือ Huawei Y หก II สีฟ้า มาสั่งซื้อกันได้ ผมขอให้ดูอีกรอบครับ
อ่า หมุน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 
อ่า คุณทำตัวเป็นแท่นมือถือที่ดีมากครับ
หมุนหมุนหมุน
โอเค ขอบคุณมากครับ ที่มาอุดหนุนกันสำหรับทุกๆอย่าง ไม่มีพวกคุณนะครับ ก็ไม่มีเรานะครับสวัสดีครับ
เราก็ไม่มีข้าวกิน
ครับ เราก็ไม่มีข้าวกิน ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรามีข้าวกิน แม้จะเล็กน้อย เอ้ย ขอ ขอร้องอย่าต่อราคาเยอะนะฮะ ไอ้พวกนี้กำไรบอกตรงๆไม่ ไม่กี่ตังค์ น้อยมากๆนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย